ต่อ อี พี สองค่ะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาสุ่มกันโอ้ สุ่มอันไหนดี สุ่มอันเนี้ยได้ของเกิดตลอด งั้นเอาอันนี้เนาะ มาดูกันว่าจะได้ของดีไหม อันนี้มาถ่ายคลิปนะหวังว่าจะได้ของ โอ้ ได้นิ้วสองตัว ตังหมดฟรีเลย แต่ก็ได้อันนี้มานะ ตังหมดฟรีเลยจ้า อ๋อ น่าจะไม่ได้ ไม่ได้ เชื่อ เชื่อเรา อืม ไม่ได้จริง แล้วแม่งไม่ได้จริงด้วยเนาะ ไปไปฟาร์มเพชรกันต่อ เล่นอันไหนดีวะ อันสองอันนี้เล่นอันไหนดี อ่ะ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ อ่ะ ฟาร์มเงิน คุกกี้เซรามูน คุกกี้เซรามูน นี่ไงคุกกี้เซรามูน อ๋อสองอันนี้
อวยพรให้คุณเจ้าสาว
ไอ้ ไอตัวนี้มันเป็นตัวฮิวด้วย ตัวนี้เป็นตัวฮิวเหรอ
แช่แข็งทุกสิ่ง
หรือว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้มันเป็นอะไร บอกเราหน่อย ไอตัวนี้มันเป็นเจ้าสาวใช่ไหม ไอตัวนี้มันเป็นเจ้าสาวใช่ไหมเนี่ย ไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันเป็นเจ้าสาวแล้วก็ตัวนี้มัน เป็นรองเจ้าสาวใช่ไหมไม่ อันนี้มันเป็นแบบ ฉันรักเจ้าสาวแบบนี้เหรอ
เงียบสงบได้สักที
ไอตัวนี้พูด ใช่ไหม เย้เพชร เย้เพชร ตอนนี้ได้เพชรเท่าไหร่ละ โอ้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สามร้อยแล้วถ้าสามร้อยเราจะไปซุ่ม เรารักเงินเรารักความสุ่มเออ เบียร์เบียร์กดให้หมด กดให้หมด กดอะไรเนี่ยมันคูดาวอยู่ มาดูมันเล่นกันนะคะ
แช่แข็งทุก
ทำไมอันนี้ไม่ได้ใช้ทำไม เป็นเหี้ยอะไรนี่ อันนี้ไม่ใช่แค่แมว and
ขออวยพรให้คุณเจ้าสาว
ทำไมอันนี้ใช้ไม่ได้ มาดูกันว่าเขาจะพูด ไอ้นี่ ไอ้มึงไม่กินมึงอะไรกับเธอสามร้อยอะสามร้อยเย้สามร้อยแหละไอ้ตัวนี้มันก็เอามาทำไมวะ ออกไปจะซ้ำชิว อ๋อสู้นี้ โยซา